ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วเวอร์กินได้บอกกับคาริกิเลโอว่ามันคือการค้าขายในตลาดมืด คาริกิเลโอที่ได้ยินเช่นนั้นก็พูดว่าอะไรนะ คาริกิเลโอก็ได้ตกใจเป็นอย่างมาก ไม่มีตลาดมืดในอาณาจักรนี้ แค่เชื่ออย่างนั้น แต่เขาก็ประหลาดใจกับคำตอบอันน่าประทับใจ และต่อมาเททราซ่าก็ได้ถามว่าแปลกไหมพอนี้เช่นนั้นคาริกิเลโอก็ตอบว่าแน่นอนจักรวรรดิอยู่ภายใต้อำนาจของสมเด็จพระจักรพรรดิยืนหยัดเพื่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แน่นอนว่าพวกขุนนางได้รับการยกเว้น แม้แต่สามัญชนก็ยังมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นกองทัพ พอนี้เช่นนั้นเททราซ่าก็ได้พูดว่าฉันรู้ฉันไม่ได้หมายถึงพื้นผิวของมัน แต่ฉันหมายถึงด้านที่ใช้งานได้จริง ตลาดมืดเป็นสิ่งสำคัญ คุณรู้ไหมว่าทำไม แม้ว่าคุณจะบอกว่ามันบังคับ เขาก็รู้ดีว่าเททราซ่าจริงจัง แต่คาริกิโลก็อดไม่ได้ที่จะไม่เชื่อไม่ได้ หากความทรยศต่อตลาดมืดของจักรวรรดิมีแพร่กระจายมาก หน่วยข่าวกรองของจักรวรรดิก็คงจะไม่สามารถเพิกเฉยต่อมันได้ ร้อยโทคอนโด ผู้ล่วงลับไปแล้วก็คงไม่มีใครสังเกตเห็นสำหรับเรื่องนั้น เขาถูกเรียกว่าคุณประหลาดแห่งข้อมูลด้วยซ้ำ มิหนำซ้ำชายคนนั้นก็ยังน่าเกรงขาม และเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าความยุติธรรมนั้นมันไม่ถูกตรวจสอบ และต่อมาคาริกิโลก็พูดว่าไม่น่าเชื่อท่านคอนโดพลาดการกระทำความผิด คาริกิโลก็ได้พึมพำกับตนเอง และเททราซ่าก็ได้มองไปที่คาริกิโลด้วยความตกใจ แล้วเธอก็ได้พูดว่าคุณตัวแข็งจัง คุณพลาดไปเพราะว่ามันไม่ได้เลวร้ายอะไร พอนี้ชนะเขาก็ถามว่าหมายความว่ายังไง แล้วเททราซ่าก็ได้ตอบว่า ฟังดูดีที่จะเป็นสาวใช้ของคุณนาง แต่ความสัมพันธ์เชิงอำนาจก็ถูกกำหนดโดยยศของนายจ้าง คุณคิดว่าพ่อค้าของชนชั้นล่าง จะสามารถแข่งขันกับพ่อค้าชนชั้นสูงได้หรือไม่ พอในเช่นนั้นคาริกิโลก็ตอบว่า คาริกิโลก็พูดอะไรไม่ออกแล้วเททราซ่าก็ได้พูดอีกว่าคำตอบคือมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อคุณมีอำนาจคุณก็จะต้องทำตามที่บอก นั่นคือสิ่งที่ตลาดมืดเข้ามา เหตุผลที่ตัวตุนและผู้สืบทอด สังคมโลกใต้ดินของจักรวรรดิดำรงอยู่ได้ก็เพราะว่ามีความจำเป็นสำหรับพวกเขา มันเป็นสิ่งที่ปิดหูปิดตาสำหรับคาลิกิเลโอพ่อค้าต้องเป็นอิสระเททราซ่าก็ได้กล่าวเอาไว้อย่างนั้นเงินเดือนประจำของพวกเขาไม่เพียงพอต่อการแสวงหาผลกำไรจริงๆการมัดพวกเขาด้วยกำลังมีแต่จะยั่วยุให้เกิดการก่อกบฏและนั่นก็จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนก่อนหน้านั้นเป็นเพราะคาลิกิเลโอเข้าใจว่าคนโดมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับนรกการค้าขายในโลกใต้ดินการค้ามนุษย์ก็เช่นกันซึ่งถูกสั่งห้ามอย่างเป็นทางการเมื่อที่กันดารหรือว่าหมู่บ้านอื่นๆที่ขาดแคลนอาหารไม่ได้ก็ต้องลดขนาดหมู่บ้านลงตามกฎหมายก็ถือว่าชั่วแต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็จะมีหลายคนที่คงต้องตายในกรณีนี้การค้าขายให้กับตลาดมืดก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มโอกาสให้อยู่รอดมากกว่าการฆ่าพวกเขาทิ้งและนั่นก็เป็นตัวอย่างที่รุนแรงแต่ความจริงแล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งแล้วในประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิมีความเป็นจริงที่ไม่สะดวกอื่นๆอีกมากมายที่ถูกมองข้ามว่าเป็นความลับแบบเปิดและประเด็นที่ใหญ่กว่าบางประเด็นได้แก่การค้าต่างประเทศตราบใดที่จักรวรรดิไม่ทนต่อการมีอยู่ของประเทศอื่นการค้าและสิ่งที่คล้ายคลึงกันก็จะถูกสั่งห้ามโดยสาธารณะแต่นั่นก็คือปัญหาของเศรษฐกิจและนั่นก็คือเหตุผลที่องค์กรลับเซเบอรอสและสิ่งที่คล้ายคลึงกันก็มีรากฐานมาจาก นานาประเทศฝั่งตะวันตกเทตาราซ่าก็ได้อธิบายถึงข้อเท็จจริงเหล่านี้ตามความเป็นจริงเมื่อได้ยินเช่นนี้คาลิกิโลก็สงสัยว่าปีศาจรู้ได้อย่างไร และรู้สึกเศร้าเพราะว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่าเป็นคนงี่เง่าและคาลิกิโลก็พูดว่าขอบคุณสำหรับคำอธิบายโดยละเอียด ช่วยได้มากเลยพอดีเช่นนั้นเทราซ่าก็ได้ตอบว่าดีนั่นเป็นเหตุผลที่พวกขุนนางในท้องถิ่นนั้นง่ายนัก เมื่อฉันอธิบายให้พวกเขาฟังว่าต่อจากนี้ไปจะอนุญาตให้มีการค้าเสรีพวกเขาตกลงกับฉันในหลากหลายวิธีนอกจากนี้ หากโดยโครงการของท่านริมุรุจะดำเนินไปก็จะเป็นเช่นนั้นทางรถไฟระหว่างประจำเมืองต่อเมืองด้วยพวกเขาสัญญากับฉันว่าพวกเขาจะสนับสนุนจักรพรรดิมาซาโยคิอย่างเต็มที่เพราะความมั่งคั่งจะกระจายไปถึงภูมิภาคต่างๆแทนที่จะรวมอยู่ที่ศูนย์รวม เทตราซ่าก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้คาริกิเลโอก็เชื่อมั่นอย่างเข้าใจ จักรวรรดิก็ยังเป็นอารยธรรมทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างสูงแต่ก็ไม่ได้มีความหรูหราในด้านการเชื่อมโยงของเขตเมืองทั้งหมดเข้าด้วยกัน และเหตุผลนี้ก็ชัดเจนว่างบประมาณส่วนใหญ่ได้ใช้ในการพัฒนาและการใช้จ่ายทางการทหารการขนส่งอาหารและเสบียงก็มีความสำคัญเช่นกันแต่จะจ่ายให้เฉพาะในพลเมืองเท่านั้นรอบเมืองหลวงสินค้าก็ได้ถูกนำเข้ามาจากพื้นที่ห่างไกลโดยนักเวทและเรือบินแม้แต่พื้นที่ที่อยู่ด้านหลังก็จะรวมอยู่ในแผนพัฒนาถ้าพวกเขาได้รับการบอกกล่าวมันคงเป็นเรื่องง่ายที่จะทำให้เจ้าเมืองมีความสุขการเจรจาที่มีพื้นฐาน อยู่บนสมมติฐานของกองกำลังของการเงิน และแรงงานจำนวนมหาศาล แต่จอมมารริมุรุและเททราซ่าก็เป็นผู้ทำให้มันเป็นไปได้ การตรวจสอบสถานการณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ทำให้การเจรจาได้เปรียบ แม้ว่าจะซื่อสัตย์ต่อพื้นฐาน แต่คาริกิเลโอก็รู้สึกประทับใจ อย่างยิ่งกับความมหัศจรรย์ของการทำงาน เมื่อนำไปใช้อย่างทั่วถึง เขาก็สาบานว่าจะคิดใหม่ถึงวิธีที่เขาจะทำสิ่งต่างๆ และต่อมาคาริกิโลก็ได้พูดว่า จากนั้นก็เหลือเพียงแค่ฝ่ายเดียวก็คือตระกูลของขุนนางใช่ไหม พอดิฉันเททราซ่าก็ได้ตอบว่าถูกต้อง และคาริกิโลก็พูดต่อ และเนื่องจากเป็นท่านเททราซ่า สมมุติว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ ณ จุดนี้คาริกิเลโอก็มั่นใจในตัวของเททราซ่าอย่างเต็มที่ เขาไม่รู้ว่าเขาจะมีแผนอะไร แต่ถ้าเป็นเททราซ่าแล้ว ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่เททราซ่าก็ได้ตอบว่าขอโทษทีอย่างแรกเลย ในสมัยนี้ไม่มีคนโง่ในจักรวาลที่จะทำสิ่งที่เลวร้าย สภาพอากาศที่ซบเซาได้พัดไป ในช่วง 2-3 ศตวรรษที่ผ่านมา แต่กลับกลายเป็นว่าคอนโดกำลังทำอยู่ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ คนร้ายตัวจริงได้ถูกกำจัดไปแล้ว เททราซ่าก็อยู่กับจักรวรรดิมาเป็นเวลานาน แต่ล่าสุดคาริกิโลก็รู้สึกว่าเหล่าผู้คนของจักรวรรดิมีความมั่นคงมากกว่าที่เคยเป็น ตอนนี้พวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไม บรรดาผู้ที่อาฆาตแค้นได้หายไปแล้ว เหลือเพียงแค่สังคมที่ชั่วร้ายซึ่งถูกมองว่าเป็นความชั่วร้ายที่จำเป็นและเหล่าวายร้ายตัวน้อย ที่สามารถถูกทิ้งเอาไว้ให้อยู่ตามลำพังได้ และคาริกิเลโอก็ได้ถามเททราซ่าอีกว่า และจะแนะนำอย่างไรให้เกลี้ยกล่อมพวกขุนนาง และเททราซ่าก็ตอบว่าบ่ายนี้มีการประชุมนั่นคือวิธีที่เราจะจัดการกับเรื่องนี้ ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะเข้าร่วมกับเรา มันเป็นคำสั่งอย่างแน่นอน เดิมทีเขาก็ควรจะเป็นผู้ที่ทำงานร่วมกัน แต่คาริกิโลก็ไม่ได้มีข้อตำหนิ และเขาก็ได้พยักหน้าตามคำพูดของเททราซ่า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความแตกต่างอย่างชัดเจนในความสามารถ และเวลาต่อมาก็มีเพียง4คนเท่านั้นที่พบกันในห้องรับรองแขก เจ้าภาพนายกรัฐมนตรีมินีตและ คาริกิเลโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทางการทหาร เจ้าหน้าที่ทางการทูตและพันธมิตรในอนาคต จากราชอาณาจักรของสหพันธ์จูราเทมเพส เททราซ่าก็จะปรากฏตัว และคนสุดท้ายคือผู้เจรจาเดยุค มิทาร่า ฮิลมินาดกับฝ่ายขุนนางของเขา และเขาก็ยังอายุน้อยอยู่ในวัยแค่ 30 ต้นๆ และอาจจะมีคนคิดว่าเขาก็ยังเด็กเกินไปที่จะเป็นหัวหน้ากลุ่ม แต่นั่นก็ใช้กับมิทาร่าไม่ได้ เขาเป็นคนที่มีทุกอย่าง แม่ของมิทาร่าเคยเป็นราชินีของจักรพรรดิ แท้จริงแล้วเธอก็เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดของลูราล่า ราชวงศ์ที่มีระบบพิเศษ ที่ไม่มีจักรพรรดินีที่เรียกว่าภรรยาของจักรพรรดิ ตำแหน่งนั้นก็ได้สงวนเอาไว้ให้สำหรับเวอร์กินเพียงผู้เดียว ในทางกลับกันผู้หญิงบางคนที่แย่งชิงอำนาจสูงสุดในห้องด้านหลังของวังในฐานะราชินี บุคคลเหล่านี้ก็เป็นลูกสาวที่เหล่าขุนนางมอบให้โดยความสมัครใจซึ่งมีสายเลือดสูงส่ง อย่างที่ไม่มีที่ติใครก็ตามที่อุ้มลูกของจักรพรรดิจะสวมมงกุฎเป็นผู้ชนะ และจะได้ชื่อว่าเป็นราชินีท้ายที่สุดแล้ว เด็กคนนั้นก็จะกลายเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปอย่างแน่นอน อันหนึ่งในการพูดนอกเรื่อง มีราชินีหลายคนในวังของลูโดล่า แต่เอกสารของลูโดล่าไม่รู้จักพวกเขา มันเป็นการตัดสินใจตามอำเภอใจของเหล่าขุนนาง ที่ต้องการให้ลูกสาวของพวกเขาเป็นราชินี และคราวนี้มันก็ได้ถูกยุบไปแล้ว และก็มีความคิดว่าจักรพรรดิองค์ใหม่จะเข้ามายึดครอง แต่ก็ถูกตัดสินว่าไม่จำเป็นสำหรับมาซาโยคิ ใครเป็นคนตัดสินใจก็ยังคงเป็นปริศนาตลอดไป กลับไปที่หัวข้อที่ใกล้มือที่สุด แม่ของ มิทาลาเป็นผู้ชนะ เธอได้บรรลุภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการให้กำเนิดลูโดล่าและมีชื่อเสียงอย่างมากเพื่อเป็นรางวัล เธอก็ได้รับสองทางเลือก เธอก็สามารถอยู่ในวังและปล่อยให้ลูโดล่าเติบโตขึ้นเป็นผู้ชายที่เธอสามารถเรียก หรือว่าเธออาจจะแต่งงานกับครอบครัวที่เธอเรียกด้วยเงินจำนวนมหาศาล การปฏิบัติต่อมารดาผู้ให้กำเนิดของจักรพรรดิก็เป็นลำดับสูงสุด เธอก็มีคำพูดมากมายในเรื่องนี้ และจะไม่ถูกเมินแม้ว่าเธอจะออกจากวังไปแล้วก็ตาม ดังนั้น เธอจึงไม่รีรอที่จะออกจากวังไปแต่งงานกับอดีต ดยุคฮิวมินาด และผู้ที่เกิดระหว่างทั้งสองคนก็คือมิทาลาฮิวมินาด เขาก็เป็นน้องชายต่างบิดาของจักรพรรดิลูเดล่า อำนาจอันแน่วแน่ของเขาเพียงคนเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนคุกเข่าลง ต่อหน้าหน้ากากแห่งความทารุณที่ทำให้ใครก็ตามที่เห็นมันแล้วกลัว ความปรารถนาที่จะก่อกบฏก็ได้ลดน้อยลง ไม่มีคิ้วและแววตาที่น่าสยดสยอง ที่ทำให้เขาไม่อ้วนและผอม เขาไม่สูงมากแต่การต่อสู้ของเขานั้นก็น่าประทับใจ ผู้ชายคนนี้ชอบทำเรื่องแย่ๆอยู่เบื้องหลัง และต่อมาก็ได้มีคนพูดว่าไม่ดีเราเป็นคนที่ไม่ควรมองข้าม และอื่นๆ พวกขุนนางชนชั้นสูงหลายคนก็รู้อย่างนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม เขาถึงเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าของกลุ่มขุนนาง ผู้ชายที่มีศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครสามารถต้านทานได้ นั่นคือนายกมิทาลา ฮิวมินาด หากเป็นเพียงความเพียงแกร่งคาริกิเลโอจะชนะอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าก่อนที่เขาจะตื่นขึ้น แต่โลกนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยเพียงความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หากมีหรือว่าไม่มีใครให้อาหาร เครื่องนุ่งห่มหรือว่าที่พักพิง ไม่มีการปลอบโยน ถ้าใครท้าทายกับ มิทาลาพวกเขาก็จะต้องสูญเสียมันไป เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่ลำบากมาก และต่อมาคาริกิเลโอก็คิดในใจว่าฉันจะต้องต่อรองกับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวตนนี้ เขาก็ได้คิดกับตนเองโดยไม่ได้พูดออกมา บางทีที่เขามีมินิทอยู่ที่นั่นด้วย เขาก็สามารถทำอะไรบางอย่างได้ แต่เขาก็คงไม่สามารถเจรจาแบบตัวต่อตัวได้ แต่คราวนี้เขาก็มีผู้ช่วยที่ไว้ใจได้อย่างเททราซ่าอยู่ด้วย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวเช่นกัน แต่คาริกิเลโอก็กลับถูกเททราซ่าคุกคาม และก็เป็นพันธมิตรกันเมื่อรู้ว่าเธอคือปีศาจแห่งจุดเริ่มต้นที่น่าเกรงขาม มันก็ทำให้คาริกิเลโอรู้สึกว่าเขาไม่ได้แพ้ มินินั้นก็น่ากลัวเมื่ออยู่ต่อหน้าคาริกิเลโอ แต่เททราซ่านั้นน่ากลัวยิ่งกว่า ด้วยความคิดนั้นเขาก็สามารถฟื้นความสงบได้ คาริกิเลโอก็กลับมาสงบเยือกเย็นอีกครั้ง และคำพูดของเททราซ่าก็ได้ดังขึ้นมา แล้วคาริกิเลโอก็คิดในใจว่าล้อท่านเททราซ่าก็ได้กล่าวกับขุนนางส่วนใหญ่มันจะไม่มีปัญหา มิทาลาเป็นขุนนางที่มีปัญหาอย่างนั้นหรือ ไม่นั่นเป็นเรื่องแปลกมากเหมือนกัน คอนโดก็คงจะไม่ทนกับน้องชายต่างบิดาขององค์จักรพรรดิเป็นไปได้ไหมที่มิทาลาไม่ได้ทำอะไรผิดไม่มีทาง ระหว่างที่คาริกิโลคิดอยู่นั้นเขาก็ได้พึมพำออกมาว่าไม่น่าจะเป็นไปได้คาริกิโลก็ได้กล่าวโดยปฏิเสธความเชื่อของตนเอง มิทาลาที่เป็นที่น่าเกรงกลัวของทุกคน และเขาก็แตะต้องไม่ได้และความชั่วร้ายเขาเป็นผู้ชายที่ทำให้คนอื่นคิดว่าตนน่ารำคาญและจะเป็นคนธรรมดาไม่ได้ และเข็มกลัดนาฬิกาก็ได้ตีบอกเวลาเมื่อมีเสียงดังกิ้งเป็นสัญญาณให้เริ่มการประชุม และต่อมามิทาลาก็ได้พูดว่าพวกอันธพาลที่หาทางแย่งชิงบัลลังก์ฉันขอถามคุณหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงได้เรียกฉันมาคำถามที่ยอดเยี่ยมนั้นเป็นของมิทาลาพอนี้เช่นนั้นเมนิตก็ได้ตอบเบาๆกรุณารอสักครู่ท่านนั่นเป็นความเข้าใจผิดแต่มิทาลาก็ได้พูดว่า นี่เข้าใจผิดอะไรจริงหรือเปล่า และมินิตก็พูดว่าเราได้ปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเป็นทางการตามประมวลจริยธรรมของจักรวรรดิดังนั้นฉันขอให้คุณถอนคำพูดคำว่าการแย่งชิง พอในเช่นนั้นมิทาราก็พูดว่าฉันอยากจะอาเจียนอย่าปล่อยให้มันอยู่เหนือหัวคุณเพียงเพราะว่าคุณมีท่านเวอร์กินอยู่เคียงข้างคุณพอในเช่นนั้นมินิก็ตอบว่าไม่มีทางมินิก็ได้ปฏิเสธอย่างเสียงดังแม้แต่มินิที่สงบก็อดไม่ได้ที่จะมองข้ามไป ใช่มันช่างชั่วร้ายจริงๆและแม้แต่คาริกิเลโอก็ยังอารมณ์เสียแน่นอนว่าสำหรับคนนอกดูเหมือนว่าเวอร์กินจะเข้าข้างพวกเขาแต่นั่นก็เป็นความเข้าใจผิดที่ใหญ่มากค่อนข้างจะตรงกันข้ามเขาแค่รักษาความสงบด้วยการประณามเวอร์กินเท่านั้นคำพูดและการกระทำก็สามารถทำให้คนตายได้แต่นั่นก็ไม่ใช่กรณีของเวอร์กินอีกต่อไป ประเทศนี้ก็อาจจะหายไปจริงๆไม่ใช่การพูดเกินจริงหรือว่า อะไรก็ตามที่มันสามารถหายไปจากโลกนี้ได้จริงๆ ทุกอย่างก็ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของมาซาโยคิและมันก็เป็นเรื่องดีที่มาซาโยคิเป็นคนใจดี แต่มาซาโยคิก็ตัวสั่นเมื่อเขาคิดว่าเขาจะทำอะไร ถ้าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว และต่อมาคาริกิโลก็ได้พูดว่า ท่านมิทาลา มินิตพูดถูก แม้ว่าท่านเวอร์กินจะเป็นพันธมิตรของฝ่าบาทสมเด็จพระจักรพรรดิแต่พระนางก็ไม่ใช่พันธมิตรของจักรวรรดิหากเป็นเพราะประสงค์ของพระองค์ เธอก็จะไม่ลังเลใจในการที่จะทำลายจักรวรรดิทิ้ง พอคาริกิเลโอพูดจบมินิก็พูดว่าถูกแล้วคนคนนั้นบอกว่าถ้ามันเป็นภาระของฝ่าบาทมาซาโยคิ เธอก็จะปล่อยให้ประเทศนี้ถูกเผาทิ้ง เราจะต้องไม่ลุกรานเธอ แต่พอได้ยินเช่นนั้น มิทาราก็ได้พูดว่า พวกเจ้าคาดหวังว่าข้าจะเชื่ออย่างนั้นเหรือ แต่มินิก็ตอบว่าไม่น่าแปลกใจที่คุณไม่เชื่อ ดังนั้นเราอยากจะฟังความคิดเห็นของคุณ พอมินิถามมิทาราก็ได้พูดว่าคือฮือ เจ้าคิดว่าเจ้าจะปกครองจักรวรรดิหรือว่าเป็นศัตรูพอในเช่นนั้นมิทาราก็ตอบว่านั่นเป็นสิ่งที่ผิด พอได้ยินคำตอบของมิทารามินิก็ได้พูดว่าอะไร มินิก็ได้ถามกลับอย่างไม่เคารพและมินิก็ได้ปฏิเสธทันที เพราะเขาก็พูดในสิ่งที่เขาคิดจริงๆ และต่อมามิทาราก็ได้พูดว่าเอาละไม่อยากให้เรื่องนี้ออกมา แต่ฉันก็อยากจะให้พวกเจ้ารู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ และฉันก็กำลังจะบอกพวกเจ้าอยู่นั่นแหละ พอในเช่นนั้นมินิตก็ได้พูดว่า คุณกำลังวกวนอยู่รอบๆ ถ้าคุณต้องการความคิดเห็นจากผม คุณก็บอกมาสิ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มด้วยคำถามกันก่อน ท่านมิทารา ท่านต้องการที่จะครอบครองจักรวรรดิหรือว่าจะร่วมมือกับเรา พอได้เช่นนั้นมิทาราก็พูดว่าอะไรนะ คำถามของมินิตเป็นเรื่องที่ไม่คาดถึง แม้แต่มินิตก็ตามขณะที่เขาเตรียมรับมือกับการเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้น ฟังดูเหมือนว่าพวกเขาเต็มใจยอมมอบอำนาจ การควบคุมของจักรวรรดิให้กับมินิตอันที่จริงการรับรู้นั้นก็ถูกต้องมินิตเองก็ได้ถูกบังคับให้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยบังเอิญ หากมิทาราทราบความประสงค์นี้แล้วก็เขาก็คงเต็มใจที่จะยอมแพ้ สิ่งสำคัญอันดับแรกของเขาก็คือการรักษาเสถียรภาพของจักรวรรดิและตอนนี้สิ่งนี้ก็เป็นความคิดเห็นของเมนิตว่ายังมีช่องว่างสำหรับการแลกเปลี่ยนในแง่ของการวางโครงสร้างของระบบการเมืองในอนาคต คาริกิโลก็ตระหนักถึงขบวนการการคิดของเมนิตเช่นกัน แต่จริงแล้วเขาก็ยินดีที่จะช่วยร่วมกับจักรพรรดิขุนนาง ถ้าเขามอบมันให้กับมินิตที่นี่ เขาก็จะไม่ทำผิดพลาด แต่นั่นจะไม่ยุติธรรมใช่ไหมมินิตและต่อมาคาริกิโลก็พูดออกมาว่านั่นคือเหตุผลที่น้องชายของเขาไม่พอใจเขา คาริกิโลก็ได้คิดกับตนเองและได้พึมพำออกมา และเขาก็กัดฟันของเขา และต่อมามิทาราก็ได้พูดว่า นายจะสละสิทธิ์ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้ฉันด้วยเหรอ พอได้ยินเช่นนั้นมินิตก็ตอบว่า ขอบคุณที่เข้าใจอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ฉันก็บอกได้ไหมว่าฉันกำลังคิดอะไร พอในเช่นนั้นมิทาราก็พูดว่าฉันจะฟัง มิทาราก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเขาไม่มีข้อมูล จึงได้พยักหน้าอย่างไม่เต็มใจในการตอบสนองต่อมินิทมินิทก็ได้เริ่มพูด หลักฐานพื้นฐานก็คือตัวของมาซาโยคิเองไม่ต้องการตำแหน่งของจักรพรรดิ แต่ถ้าเขาออกจากจักรวรรดิไปโดยไม่มีใครดูแลที่นี่ มันก็จะไม่สงบทางการเมืองอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ นอกจากนี้ก็ยังมีศัตรูที่ไม่รู้จักและการจากไปโดยไม่ได้มีใครดูแล มันก็ทำให้ผู้คนเดือดร้อน ดังนั้นอาณาจักรสหพันธ์จูราเทมเพสและอาณาจักรคนแคระจึงได้ยินดีให้มาซาโยคิเป็นองค์จักรพรรดิและท่านเวอร์กินก็เชื่อฟังเจตจำนงของท่านมาซาโยคิเท่านั้น หมายความว่าถ้าท่านมาซาโยคิไม่ได้เป็นจักรพรรดิเธอก็จะละทิ้งจักรวรรดิไปอย่างง่ายดาย แม้ว่าจะไม่ได้ความช่วยเหลือจากท่านเวอร์กิน การสูญเสียพรของผู้พิทักษ์ของมังกรก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ หากเป็นกรณีนี้ก็จะใช้ประโยชน์สูงสุดของประชาชนในจักรวรรดิที่จะทำให้ท่านมาซาโยคิได้ขึ้นปกครองบัลลังก์ในทุกกรณี อย่างที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ฝ่าบาทมาซาโยคิเองก็รู้สึกว่าบัลลังก์ของจักรพรรดินั้นเป็นภาระสำหรับเขา แต่ฉันก็แน่ใจว่าเขาคงจะไม่รังเกียจที่จะมีคนอื่นให้เกียรติกับเขา แต่เขายินดีที่จะรับมัน มินิก็ได้สรุปให้เขาฟัง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเลยพบกันใหม่คลิปหน้า